สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมพีรพลมีเดียนะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูวิธีการ เปิดแอปธนาคารกรุงเทพหรือแอปบัวหลวง M-Banking นะครับบัวหลวง M-Banking นะครับก็คือเปิดแอปยังไง นะครับ ขั้นตอนการเปิดแอปมันก็จะไม่ยากเลยนะครับเราไม่มีบัตร ATM นะแต่เรามีบัตร ATM เราอยากเปิดแอปที่ตู้เนี่ยเราต้องทำอย่างไรมาดูกันเลยครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยช่องพีรพลมีเดียให้ด้วยนะครับโอเคขอบคุณที่มารับชมครับผมครับสวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมพีรพลมีเดียนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูวิธีการเปิดแอป บัวหลวง M-Banking ของธนาคารกรุงเทพนะครับคือเราต้องเปิดแอปยังไงใช้เอกสารอะไรบ้าง ในการเปิดแอปหรือสมัครแอปของธนาคารกรุงเทพแบบไม่มีบัตร ATM กันเลย นะครับ ก็คือขั้นตอนที่1เนี่ยเราก็โหลดแอป นะโหลดแอปจากโทรศัพท์นะครับ โหลดแอปบัวหลวงมาที่เข้าโทรศัพท์นะเข้ามือถืออะไรนี่แหละนะครับ และโทรศัพท์มือถือต้องเป็นสมาร์ทโฟนเท่านั้นนะครับเหมือนผมนี่แหละที่ผมถ่ายวิดีโอ ต้องเป็นสมาร์ทโฟนเหมือนผมเท่านั้น นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ แล้วถ้าเราอยากเปิดแอปบัวหลวง M-Banking เราจะทำยังไงนะครับเมื่อเราไม่มีบัตร ATM นะ ขั้นตอนแรกนะให้เราเตรียมโทรศัพท์มือถือ แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนสมุดบัญชีคู่ฝากนะครับ เตรียมไปเลยนะครับและเจ้าของบัญชีต้องไปเองเท่านั้นนะครับไม่สามารถให้คนอื่นทำแทนได้ นั่นเองมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ แล้วเขาจะให้เราเซ็นยินยอมว่าเราต้องการที่จะเปิดแอปใช่ไหมนะครับเราก็เซ็นยินยอมไปเอกสารกี่แผ่นก็ไม่รู้นะ อ่านหนังสือใบรับรองอะไรนี่แหละนะครับ คำรับรองนะครับ เกี่ยวกับการเปิดแอปนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ เราไม่ต้องใช้บัตร ATM ให้มันเสียค่าธรรมเนียมรายปีแล้วนะครับเวลาเราจะสมัครแอปเนี่ยเราต้องไปสมัครแอปกับเจ้าหน้าที่นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับมา เราก็จะสามารถเปิดแอปได้แล้วนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับแล้วให้เจ้าหน้าที่นะให้เจ้าหน้าที่เอาโทรศัพท์ของ ของเจ้าของบัญชีนะที่เป็นสมุดบัญชีกู้ฝากอะไรเนี่ยนะครับ ให้เอาโทรศัพท์นะไปผูกกับแอปพลิเคชันให้เจ้าหน้าที่ลงให้เลยนะครับ แล้วเราก็จะสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ใช้งานได้แล้วเราจะถอนเงินจากโทรศัพท์ก็ได้ถอนเงินไม่ใช้บัตรเลยก็ได้ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ การทำแอปบัวหลวง m-banking เนี่ย มันจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะทำนะมันก็จะเป็นประมาณนี้วิธีสมัครแอปเนี่ย นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องใครที่มีบัตร ATM อยากจะสมัครแอปที่ตู้แล้วก็สามารถสมัครได้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่มารับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ